เจริญพร สาธุชน ผู้ใจสูง ทุกทุกท่าน สูงพอที่จะรับฟังธรรมะห้านาทีได้ หลวงพ่อฉันเนี่ยก็ขอฝาก เขาเรียกว่าฝากของขวัญ อันไร้ค่า หาราคาไม่ได้ ส่งไปถึงท่านผู้ฟัง ถือว่าท่านผู้ฟังนี้ หลวงพ่อฉันนับถือว่าเป็นญาติกัน เป็นพี่กัน เป็นน้องกัน เป็นลูกเป็นหลานซึ่งกันและกัน เราถึงได้สอนเราถึงได้ส่งของดีไปให้ ท่านผู้ฟังที่เคารพในธรรม ทุกๆท่าน คือถ้าหากว่าเราแย่งกันดี เกิดมาแล้วเนี่ยทุกคนมีดี แต่ถ้าเราไปแย่งดี ไปแย่งกันดีเนี่ย มันอับปรีด้วยกันทุกสังคม มันอับปรีกันไปทุกประเทศ ทุกครอบครัวเนี่ย ไอ้ผัวก็แย่งเมียเมียก็แย่งผัวเนี่ย ความดีมีมากล้น แต่ถ้าทุกคนเนี่ยแบ่งปันกันให้ดี เหมือนกันหลวงพ่อฉันเนี่ยแบ่งปัน ความดีให้กับท่าน คนเราเนี่ยทำไมกลัวตาย ไม่มีอะไรที่น่ากลัว หลวงพ่อฉันเนี่ยป่วยออกจากโรงพยาบาลก็ต้องมานั่งพูดนั่งไห้อยู่อย่างนี้เนี่ย เคยเรียกไม่กลัวตาย และไม่มีอะไรที่น่ากลัว ไม่เห็นแก่ตัว ไม่น่าจะกลัวอะไร ไม่เห็นแก่ตัว คนเราเนี่ยจะไม่กลัวลำบาก ช่วยคนทุกข์ยาก ช่วยคนที่เขามีความทุกข์เนี่ยให้ความทุกข์มันลดลง ให้ใจของเราเป็นให้ใจของเขาเป็นสุข ถึงจะลำบากหลวงพ่อฉันก็ยอม ทุกศาสนานี่สอนให้คนทำดี แต่ทำไมในโลกนี้เนี่ยถึงมีหลากหลายศาสนา หลวงพ่อฉันก็ตอบว่า ดอกไม้เนี่ยมันสวยทุกสีเนี่ย ถึงแม้มันจะมีหลากหลายสี ดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็สวยงามไปทุกๆสี ถ้าเราดูให้ดี ท่านผู้ฟังที่เคารพในธรรมทุกๆท่าน ขอให้เราได้ใช้ปัญญา นำพาความคิด ถ้าเรารู้จักการยั้งคิดสักนิดหนึ่ง แล้วก็มาทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสติ รู้จักการใช้ปัญญา นำหน้าความปรารถนา ที่เป็นฝ่ายลบ ทุกอย่าง ที่เคยเลวร้าย ย่อมมีโอกาส มีย่อมมีโอกาสที่จะกลับ เป็นความผ่อนปลน แล้วก็เข้าสู่สภาวะความสมดุล ได้ง่ายขึ้น ความสมดุลเนี่ย เอาโลกเอาทางโลกมาห้าสิบ เอาทางธรรมเข้าไปห้าสิบ มันก็เกิดความสมดุลกันแล้ว ทุกทิศทุกทางของการมองปัญหาด้วยปัญญา ย่อมช่วยให้เรารู้จักการมองเห็นสิ่งที่มีค่า ในเหลี่ยมมุมมองที่ชีวิตควรจะจับจ้อง เป็นเจ้าของ ได้อย่างลงตัว ขอฝากบุรุษไปรษณีย์ แปดเจริญทาน ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เก้า ฝากไปถึงท่านผู้ฟัง ขอให้เราทุกท่าน ฟังแล้วก็ให้คิด คิดดีแล้วก็ให้ทำ และเราก็จะได้มีความสุข ทุกวัน ตลอดไปในชาตินี้ และก็ไปถึงชาติหน้า ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน เทอญ ขอเจริญธรรม